โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู เออ โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นา
เห็นทุกคนทำงานศิลปะกัน โอเคครับผมกลับห้อง เดี๋ยวไปดูงานทำแหวนหลวงพ่อกวยผมกันบ้างดีกว่า ผมอาจจะปริ้นออกมาแล้วก็อาจจะทำบล็อกหล่อเป็นเงินเป็นทองเลย ร่างกายผมไม่ไหวแต่ <laughs> ผมนั่งนอนวาดได้อยู่ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า จะได้เตรียมตัวทำแผนการสอน เรียนออนไลน์กัน <laughs> จะ work ไหมนี่ ยังไงเด็กๆก็ลองดูก่อนนะ เออ work ก็เรียนกันต่อไป ไม่ work ก็ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน ก็ขอบคุณที่ติดต่อเรื่องสอนออนไลน์มา ก็ จะได้อยู่บ้านเรียนกันทางโทรศัพท์ ครับ เดี๋ยวครูก็จะหาแผนการสอนแบบ ให้น่าเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นแต่เข้าใจง่ายขึ้นแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูงานกันบ้าง <laughs> มีแต่ซ่อมไอ้เขียว สมหน้าเองอยากไปดื้อเกเรกินเหล้า ร่างกายมั่ง นี่กระจายร่างกายก็จะไม่ไหวเอา แล้วขอบคุณบิ๊กเปียลุลีให้นั่ง กินข้าวแล้วก็ให้นั่งคิดเรื่องงานอะไรไป แล้วกลับห้องไปทำงานแล้วครับ ทำงานบ้างดีกว่า อยู่กับไอ้เขียวทั้งวันกล่าวของคุณคุณลุง ร้านซ่อมรถลงสีที่ทำรถให้ทุกอย่างเลย ดูเราให้อย่างดีแล้ว คุณลุงคิดผมแค่หกสิบบาทอ่ะ คุณลุงบอกว่าซื้อเครื่องแปลงมาแพงแล้ว คุณลุงเอาแค่นี้แหละ อืม ก็เครื่องแปลงมืออะไรเงี้ย ก็สามร้อยกว่าบาท แล้วก็ แล้วก็ไดนาโมที่หายไปอีกคุณลุงว่าต้องสี่ร้อยเนี่ยตัวนั้นอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยรู้ แต่ผมดูใน Lazada แค่สองร้อยกว่าบาท น่าจะเป็นตัวยี่ห้อก็ได้ไหมโอ้โห สมหน้าเดงทำหักหล่นหายวะ จับเมาทีไร บิดแรงทุกที น่ากลัวเหมือนกันผม เอาไว้แค่ซื้อของทำงานศิลปะครับพอแค่ไปดูงานผมบ้างผมหยุดโม้ละ เขียนทีดีกันดีกว่า <laughs> อาจจะทำหลวงพ่อกวยใหม่หมดเลยนะ แล้วครับ อีกใจก็อยาก จะลองปริ้น แหวนน้องลิซ่าออกมาเป็นพลาสติก หรือทำเป็นบล็อกเพื่อเลเท หล่อเงินหล่อทองอยากจะลองดูเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเอาไฟล์ตัวนี้ไปก็ เข้าเครื่องเรซินดีกว่าแล้วก็ปริ้นเรซินออกมาแล้วก็เข้าขบวนการหล่อแว็กดีกว่า ก็จะง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องพลาสติกต้องทำจะหล่อเงินหล่อทองต้องขบวนการโบราณอย่างเดียวเลยอย่างที่ผมทำแหวนเงินพญานาคมงคลนะ มันเป็นเครื่องพลาสติกต้องใช้ขบวนการโบราณอย่างนั้นถึงจะหล่อเป็นเงินเป็นทองได้ <laughs> โอเคไปแล้ว ทำงานดีกว่าคันไม้คันมือ อยากทำงานศิลปะบ้างละ ติดเกเรติดเมาติดโอ้เรื่องเละเทะอะไรก็ไม่รู้ นี่ติดกระจายผมจะไล่ใช้ให้หมดนะโอ้เกรงใจทุกคนทุกคนก็รักผมก็ให้ติดมาเต็มไปหมดเลย อันนี้แหละอยู่ที่มึงละเครียดละมึงต้องไล่ใช้เขาไอ้เหี้ยโน้ตมึงต้องไล่ใช้เขา กราบขอโทษทุกคนครับกราบขอบคุณทุกคนอย่างสูงครับคนลพบุรีอย่างสูงกราบขอโทษที่โน้ตเบิ้ลรถทั้งเมืองเลยแล้วขี่เร็ว แล้วขาดสติเมาขาดสติไปอย่างเงี้ยหน้าไม่น่าจะชนนะ ไม่ใช่สมหน้าเลย ครับไปแล้วครับทำงานแล้ว โทษทุกคนครับ อะไรเนี่ย ลองมาปริ้นงานต้นแบบกันดีกว่า แหวนหลวงพ่อกวย เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้าง ด้านข้างจะมีลาย ลายลายแหวนด้วย แต่หน้าก็จะเป็นหลวงพ่อกวย ด้านข้างก็จะเป็น ลายแหวน ผมไม่ได้ทำยุบลงไป ถ้าไปทำยุบลงไปก็จะอาจจะเป็น ลายลงยาก็ได้อันนี้ไม่ได้ทำให้ยุบ โอเคครับเดี๋ยวลองปิดกันดูถ้าเกิด work อย่าให้เปิดบูชาเก้าสิบเก้าบาทครับ พยายามบูชา แต่ถ้าเกิดหล่อเป็นทอง หรือเป็นเงินแท้เป็นสำริดคุยกันรอบนอกนะครับ อันนี้เป็นแค่พลาสติกธรรมดา อาจจะลงสีให้สวยงาม โอเคครับ มาปริ้นกันดีกว่า ผมแปลงไฟล์กัน แหวนนั่งทำแหวนน้องลิซ่า อ๋อไม่ไหวผมเมา รู้สึกร่างกายไม่ไหว โอเคครับ ขอทำแหวนหลวงพ่อกวยกันแล้วกันครับ เดี๋ยวมาดูกัน แปลงไฟล์ครับ เข้าเครื่องจักร เข้าหลวงพ่อครับขอบคุณครับ โอ้ยว่าไอ้เขียวสงสารมันเหลือเกิน ขอจุงใจก็ได้ ขอให้หลวงพ่อกวยคุ้มครองทั้งโลกเลยนะครับมีความสุขนะครับ มาผม simulate แหวนหลวงพ่อกวยละอย่ามาปริ้นกันดีกว่า ใช้เวลาสองชั่วโมงสิบเอ็ดนาที จะเป็นไงจะมาดูกัน โอมสิบทิศขอให้องค์หลวงพ่อกวยคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ จะออกมาสวยไหมนี่ แหวนนิ้วก้อยอะสองเซนความกว้างความกว้างของนิ้ว สองเซน เท่ากับเหรียญ แค่มาดูกัน โอมสิบทิศให้ทุกคนให้หลวงพ่อกวยคุ้มครองทุกคนนะครับ เดี๋ยวผม ต้องไปเตรียมเครื่องกันเตรียมไฟล์เรียบร้อยแล้ว ใคร สนใจหล่อเป็นเงินเป็นทองก็ได้นะครับแต่อยากได้เป็นพลาสติก ผมให้บูชาแค่ เก้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวหายแห้งหายเมาอาจจะเอาลง Lazada ครับ Lazada Shopee มีตัวใหม่แล้ว แต่ Lazada Shopee ก็ อะไรส่งมาบอกเอาสินค้าตัวใหม่ลงได้แล้ว ไปมัวแต่วาดรูปไม่ได้ลงเลย ให้หลวงพ่อกวยคุ้มครองครับ ให้ดูกันครับ อืม ว่าผมจะกลับเลย ครับ อยากจะกลับ เรือหมุน หมุนแหวนหมุนแหวนหมุนแหวน ไงวะผมละงง อยากให้หัวท่านที่มีเขามั่วละมั่วละ โอเค แล้วนี่ simulate มันต้องดู support support นี่ เต็มหรือเปล่าอะไรเงี้ย โอเคครับ สองชั่วโมงสิบเอ็ดนาที save ไปเลยล่ะ อันนี้ ครับผม save ไปเปิดเครื่องเตรียมเครื่องครับเดี๋ยวมาดูงานกันว่าจะปริ้นเป็นไง โอเคครับขอให้หลวงพ่อกวยคุ้มครองทุกคนนะครับ ตอนนี้เครื่องเดินแล้วครับ แต่โน้ตไม่รู้ว่าจะปริ้นออกมาดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันถ้าปริ้นออกมาดีบูชาเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เครื่องเดินแล้ว ตอนนี้ทำฐานอยู่ หัวเล็กหน่อย มองเห็นไหมครับที่กล้องผม นะครับเดี๋ยวมาดูกัน พระหลวงก้าวของครับ องค์สิบทิศอะ คุ้มครองทั้งโลกนะครับ หนูขอโทษนะที่ไปเกเรไปเมาอะครับ ขอให้หลวงพ่อกวยคุ้มครองทั้งโลกนะครับ สองชั่วโมง สิบเอ็ดนาที มาแล้วครับเหรียญหลวงพ่อกล้วย อันนี้แหวนหลวงพ่อกล้วยนะครับ อันนี้ที่ทำครั้งที่แล้ว สองเซน อันนี้เล็กกว่าสองเซนนะดูขนาด เล็กกว่าเท่าหนึ่งประมาณหนึ่งเซนแน่เลย หนึ่ง ประมาณ หนึ่งเซนไม่ถึง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามเซน หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่เซนนะเหรียญหลวงพ่อแหวนหลวงพ่อกวย โอเคครับอันนี้หนึ่งเซนกว่า เดี๋ยวมาแกะ support กันว่าจะเป็นไง แค่หนึ่งเซนนะเก็บขนาดนี้ เห็นไหม แค่เดี๋ยวมาดูกัน แหวนต้นแบบ โอเคครับเดี๋ยวผมหยุดอัด ครับ แค่แกะ support ครับ ดูกัน ตอนนี้ได้แหวนนิ้วก้อยแล้วครับ ดูลายนี้ โอ้โห เล็กมากเลยก็ยังเก็บให้นะ แฟตผม แฟตหมด ตึ๊ดตึ๊ด นิ้วก้อย เล็กมากจริงๆอันนี้ผมยังดึง support ไม่หมดเลย ยังแต่งไม่หมดยังไม่ได้ขัดแค่ดึง support ออก ใครสนใจแหวนหลวงพ่อกวย นิ้วก้อยนะครับ อาจจะผมอาจจะเพิ่มขนาดได้ทุกนิ้วเลย ครับผมวงเก้าเก้านะครับ บูชาร้อยเก้าเก้าครับขอให้หลวงพ่อกวยคุ้มครองทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมถอดมาให้ดูกระหนกในข้างแป๊บนึง ยังครับต้องเพิ่มขนาดอีก เพิ่มขนาดเป็น เป็นกี่เซนนะ ขนาดเซนวะ ขนกในข้าง เห็นขนกในข้าง ผมยังดึง support ไม่หมด เนี่ย แฟลชเปิดได้ไหมเนี่ย โอเคครับ ยังไงติดต่อมานะครับจะหล่อเป็นทองเป็นเงินก็คุยกันนะครับแต่อันนี้ผมเป็นพลาสติก เดี๋ยวจะขัดให้เนียน ครับผมไว้หลวงพ่อกวยคุ้มครองครับ หรือจะ ให้ผม ปั้นเป็นคู่รัก กอดกันหรืออะไรหน้าหน้าเหมือน อะไรหรือทำเป็นพวงกุญแจหรือทำเป็นแก้ว หรือทำเป็นอะไรก็คุยกันนะหน้าเหมือน ผมสามารถทำให้ได้นะครับแต่แหวนหลวงพ่อเก้าสิบเก้าบาทนะครับเก้าสิบเก้าค่าบูชานะครับ อยากได้เป็นหลวงพ่อองค์ไหนก็บอกครับ แล้วก็อยากเป็นจี้ห้อยคอเป็นแหวนเป็นข้อมือก็บอกครับ เป็นเงินเป็นทองคุยกัน ต้องคุยกันนะครับเพราะว่าต้องเอาค่าอุปกรณ์มาบวก แล้วก็คูณด้วยสองเป็นค่าแรงผมนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นต้นแบบ ขอให้หลวงพ่อกวยคุ้มครองนะครับ ไปแล้ว พักพักพักผ่อนแล้วครับ อ๋อ เดี๋ยวต้องพรุ่งนี้อาจจะไปนั่งบิ๊กซีทำแผนการสอนเตรียมตัวสอนหนังสือ โอเคครับขอโทษครับที่โน้ตไปเมามา ผมโอ้โหสงสารไอ้เขียวโดนซ่อมเยอะเลย เดี๋ยวผม ค่อยๆเก็บตังค์ ซื้อไดนาโมไฟให้มันนะที่ทำหายแล้วก็ เก็บตังค์ไล่ใช้หนี้ให้หมดลพบุรีนะครับ ให้หลวงพ่อกวยคุ้มครองนะไปแล้วครับ รับ ปั้นสามดีหน้าเหมือนรับวาดหน้าเหมือน จะปั้นเป็นจี้เป็นแหวน เป็นพวงกุญแจใส่แก้วเป็นอะไรคุยกันนะครับเพราะทีดีทำได้หมดนะ โอเคครับจะหล่อเป็นเงินเป็นทองคุยกันรอบนอกครับมีหลวงพ่อกวยคุ้มครองทุกคนในทั้งโลกเลยครับไปแล้ว แบตเปิดได้แบตผมจะหมดเปิดยังไม่ได้เลย โอเคครับไปแล้วครับ เล็กมาก เล็กกว่าเดิม เท่าเนื้อด้วยอันนี้สองเส้นอันนี้เส้นหนึ่ง อย่างเล็กเลย ก็ยังเก็บนะ เห็นตาเห็นปากเลยต้องเจาะจริงๆจะเห็นกล้ามเนื้อเห็นจีวร โอเคครับไปแล้วครับ